โอ้เอาพายประกายแก้วลงมาบ้านหรอบ่
ครับผม
มาฮอดตอนไหน
มาฮอดประมาณ3 ทุ่มครับ
มาฮอดมาถึง3 ทุ่ม ไม่นานคลิปหน้าได้ดูพายประกายแก้วแน่นอนครับ นี่ครับเขาถูกกลิ่นผู้บ่าวแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับเราช่องพังขันเงินเหมือนเดิมครับผม สาวขันเงิน ก็วันนี้ถึงบ้านแล้วนะครับ นี่อยู่กับบ้านแล้วนะครับ มาถึงบ้านอย่างปลอดภัย ลงมาพักผ่อนแล้วนะครับ โอ้ เห็นกอไผ่ครับ <laughs> เห็นกอไผ่ หิวกอไผ่คุณยายแล้วนะครับ แต่วันนี้ขันเงิน นี่วันนี้กินเครือ ก่อนนะครับวันนี้ ดูครับอยากกินกอไผ่ครับ เกิดหน้าชะเง้อ จะเอามือเอื้อมให้ถึงให้ได้ วันนี้ ก็ไม่ได้อาบน้ำครับ ถึงบ้านก็เล่น ฝุ่น เล่นดินก่อน เพิ่งเอามาผูกครับ นี่ อันนี้ขุดหลุมครับ ฝังหลัก นี่เอาวันนี้เอามาให้กินเครือนะครับ ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่าตอนนี้กำลังหา ของอร่อยๆของถูกใจก่อนนะครับวันนี้ นี่เริ่มจะดึงแล้วนะครับ ดูจะกินไหม เริ่มดึงเครือแล้วนะครับเอาว่า ม้วนม้วน เริ่มดึงแล้วนะครับ นี่ ว้าว นี่ ตอนนี้ เหมือนสาวไส้ไก่เลยนะครับเนี่ย <laughs> เหมือนสาวสายยางเลยนะครับสาวเชือกเนี่ยโอ้โหกินเครือ คลานตามดินนะครับ ถ้าภาษาอีสานบ้านผมเรียกว่า เครือนางอีดหรือเครืออีอีดนั่นเองครับ เป็นภาษากลาง จะเอื่นเครืออย่าง อีกโคราชอีกเพื่อนเอื่นเครือนางน้อยอีกหนึ่งนะครับเครือนางน้อย มื้อนี้ดีครับวันนี้เนี่ย อากาศ เป็นใจมากครับ ครึ้มครึ้ม อากาศเย็นครับวันนี้ลมแรงครับณที่นี้ ลมแรงครับ ที่หมู่บ้านช้างบ้านท่าลาดนะครับวันนี้อากาศ ก็อึมครึมเหมือนฝนจะตกยังไงก็ไม่รู้นะครับ ลมก็แรงครับ สาวขันเงินมาถึงเมื่อวานนะครับ มาถึงเมื่อวานก็นอนที่นี่แต่มาถึงแล้วไม่มีเวลาได้ลงคลิปให้ คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้าอา FC ทั้งหลายได้ดูกัน วันนี้มีโอกาสดีครับ วันนี้ได้ว่างๆก็เลยลงให้ ถ่ายคลิปได้นะครับ มาถึงบ้านแล้ว มาถึงบ้านเราอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยหญ้า เครือนี่โอ้โห โอ้โหดึงขึ้นไหมนี่ดึงขึ้นไหมนี่ ดึงขึ้นไหมนี่ อ้าวดึงไม่ขึ้น ตอนนี้กำลังเลือกอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเลือกกินอะไรดีนะครับสาวขันเงินนี่ ดูครับดูครับ ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับตอนนี้กำลังเลือก นี่นะครับช้างเคยได้กิน ของดีก็เป็นอย่างนี้นะครับจะเลือกอาหารหน่อย อาหารอันถูกปาก ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีครับดึงแล้วก็ไม่เอาดึงแล้วก็ไม่เอาครับ โอ้นู่น เพิ่งจะดึงขึ้นนะครับ
บอกว่า
วันนี้น่าจะกินนี่ กินที่นี่แล้วก็นอนที่นี่นะครับ น่าจะได้กินได้นอนที่นี่นะครับวันนี้ เพราะวันนี้อากาศดีเหลือเกินครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 3 โมง เช้า 4 โมงแล้วครับนี่อากาศก็ยังอึมครึมอยู่นะครับ วันนี้ สะดวกสบายมาก อากาศไม่ร้อนนะครับ สาวขันเงินก็จะยืนกินอย่าง สบาย โอ้โหกัดขาหน่อยเด้อเดี๋ยวมันพันเด้อ เคี้ยวให้ละเอียดด้วยนะขันเงินเอ้ยอย่ากินบุมบามนะครับ เคี้ยวละเอียดด้วย ก็อยู่อย่างสบายแล้วครับสาวขันเงินวันนี้ แต่มาถึงนี่ก็อยากจะเข้าบ้านอย่างเดียวนะครับ เคยได้กินกับ พ่อแม่พี่น้องในบ้านนะครับมาอยู่อย่างนี้ก็ อยากจะเข้าในบ้านอยากจะเดิน ไปหาข้าวหา กล้วยหาอ้อยกินนะครับสาวขันเงิน เพราะว่าตอนที่เราเดินออกทัวร์นี่ได้กินเยอะได้กินอาหารหลากหลายชนิดด้วย ได้เปลี่ยนอาหารเยอะ ทุกวันนะครับ มาอยู่อย่างนี้ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ก็เพราะว่าความจำเป็นครับผม ก็ต้อง มาเฝ้าคุณยายครับ เดี๋ยวจะพาคุณยายไปผ่าตัดนะครับผม ทั้งคุณตาทั้งคุณยายครับจะมาเดิน โอ้ใครน้อนั่น สวัสดีครับ โอ้มาแต่เฮิง
กำลังมากครับ
สวัสดีครับควันมน
ครับสวัสดีครับผม
โอ้เป็นจังไดเนาะมาแต่ไสเนาะนี่
โอ้มาแต่บ้านครับ
โอ้ใส่สายผ้าไปแก้ว ได้มาบ่
ได้มากครับ
โอ้เอาผ้าไปกายแก้วลงมาบ้านหรอบ่
ครับผม
มาฮอดตอนไหน
มาหอดประมาณ3 ทุ่มครับ
มาฮอดมาถึง3 ทุ่มแล้วนะครับ
ครับผม
เอาผูไว้ไถบัน
อยู่หน้าครับ
อ๋อผูไว้หน้า
ครับผม
เดี๋ยวอีก ไม่นานคลิปหน้าได้ดูพายประกายแก้วแน่นอนครับ นี่ครับ เขาถูกกลิ่นผู้บ่าวแล้วครับ นี่ สาวขันเงินถูกกลิ่นผู้บ่าวพลายประกายแก้วกับควาญมนแล้วนะครับนี่ ดูครับ วนมาหาอีกแล้ว <laughs> ถูกกลิ่น โอ้ย คึดฮอดเขาหลาย คางหึมหึมหึมมาฮอดก็ได้ มาฮอดบ้านละคางเอาโลด พู้น เบิ่งทั่ว ถืกกลิ่นเขาอะ ฮ้องคางใส่เขาแล้ว โอ้ย คือสิฮักแฮงเนาะ ไปบ่ทันได้ดอกครับ เขากำลังมาใหม่ ให้เขามีแฮงก่อน จั่งสิพาไปหาเด้อ เข้าใจบ่ <laughs> เข้าใจไหมครับ เดี๋ยวพ่อไปหา พาไปหานะ พลายประกายแก้วนะ อ้วนเกิน อ้วนแฮง เบิ่งย่างมาว่าเซาะชอลออีก โอ้ คุณ ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากไปกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูพลายประกายแก้วครับ นี่ ควาญมนสัญญาจะพาไปดูพลายประกายแก้วแล้วนะครับ ส่วนท้ายคลิปนี้ ควาญหลาย ควาญมน สาวขันเงินก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ